สวัสดีค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel เบื้องต้นไปแล้ว ซึ่งเราก็ได้ทดลองป้อนค่าลงไปในเซลล์ต่างๆ แล้วก็จัดรูปแบบให้กับมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดรูปแบบข้อความตัวเลขวันที่นะคะ แต่การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel โดยส่วนใหญ่แล้ว ก็จะทำงานเกี่ยวกับการคำนวณนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้การใส่สูตร การคำนวณด้วยโปรแกรม Microsoft Excel กัน เริ่มต้นจากการบวกลบคูณหารง่ายๆก่อนละกัน ยกตัวอย่างนะคะ ที่ช่องนี้ครูต้องการบวกเลข ถ้าเกิดว่าครูพิมพ์ไปว่า 10 บวก 2 มันไม่คำนวณให้นะคะ เพราะการคำนวณหรือการใส่สูตรให้กับโปรแกรม Microsoft Excel จะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แบบนี้นะคะ เท่ากับ 10 บวก 2 แล้วกด Enter เห็นไหมคะ มันจะคำนวณให้ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมาย มันก็จะมองว่าเป็นข้อความธรรมดานะคะ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับเนี่ย แต่ถ้าเราใส่เครื่องหมายเท่ากับนำหน้าข้อความในเซลล์นั้นเมื่อไหร่ มันก็จะมองว่าให้โปรแกรมทำการคำนวณให้นะคะ มาลองดูการลบคูณหารยกกำลังต่อนะคะ เท่ากับนะคะ โปรแกรมก็จะทำการลบให้ การคูณก็เหมือนกัน ต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ การคูณนะคะ จะใช้เครื่องหมายดอกจัน การหาร ในการหารก็จะใช้เครื่องหมาย slash แบบนี้นะคะ ยกกำลัง การยกกำลังนะคะ จะใช้เครื่องหมายที่เป็นรูปหมวกแบบนี้นะคะ เราต้องการทำอะไร บวก ลบ คูณ หาร ยกกำลัง ทำได้หมดเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ จะทำอะไรก็พิมพ์ได้ปกติเลย โปรแกรมก็จะทำการคำนวณตามที่เราป้อนค่าลงไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ลองทำการบวกลบคูณหารยกกำลังแล้ว แต่สิ่งที่เราพิมพ์ลงไปในสูตรนั้นเป็นค่าตายตัว ก็คือ 10 บวก 2 10 ลบ 2 10 คูณ 2 10 หาร 2 แล้วก็ 10 ยกกำลัง 2 ถ้าเราต้องการให้ค่านั้นน่ะเปลี่ยนไป ตามค่าที่อยู่ในเซลล์ เราก็ทำได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ที่เซลล์นี้ครูพิมพ์เลข 10 ลงไป แล้วก็ที่เซลล์นี้ครูพิมพ์เลข 2 ที่เซลล์นี้นะคะ แทนที่ครูจะทำการบวก แล้วพิมพ์ไปว่าเท่ากับ 10 บวก 2 ครูก็สามารถพิมพ์แบบนี้ได้ เท่ากับ แล้วครูก็เอาเมาส์มาคลิกที่เซลล์นี้เลยค่ะ เนี่ยมันก็จะบอกชื่อเซลล์นั้นมา เซลล์นี้คือเซลล์อะไรคะ A4 นะ A4 ต้องการทำอะไร ต้องการบวก บวกกับเซลล์ไหนล่ะ เอาเมาส์ไปคลิกเลย มันก็จะขึ้นชื่อเซลล์มา A4 บวกกับ B4 เห็นไหมคะ ได้ออกมาเป็นคำตอบเหมือนกันนะ ลองดูที่ช่องลบบ้างทำยังไงคะ ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ A4 ลบ B4 นะ การคูณเท่ากับ A4 คูณ B4 การหารเท่ากับ A4 หาร B4 ยกกำลังเท่ากับ A4 ยกกำลัง B4 เห็นไหมคะ แทนที่เราจะพิมพ์ค่าตายตัวลงไปในสูตร เราสามารถ อ้างอิงจากเซลล์ที่เราต้องการนำมาคำนวณได้เช่นกัน นะคะ และถ้าเกิดว่าค่าในเซลล์นั้นเปลี่ยนไป นะ อย่างเช่น ครูเปลี่ยนช่อง A4 เนี่ยเป็นค่าอื่น เช่น 20 เห็นไหมคะ ทุกเซลล์ที่อ้างถึง นะคะ ทุกเซลล์ที่อ้างถึงเซลล์ที่เปลี่ยนค่านั้นก็จะ คำนวณใหม่อัตโนมัติทันที แต่ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ค่าไว้ตายตัวเป็นไง เราก็ต้องมาแก้ทีละเซลล์ทีละเซลล์ แต่แบบนี้เป็นไงคะ มันก็จะเปลี่ยนให้เราทันที นะคะ เห็นไหมคะ โปรแกรมจะคำนวณให้เราทันทีเลยเมื่อค่าในเซลล์นั้นเปลี่ยน ยกตัวอย่างนะคะ ครูมีรายการอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่นะคะ ซึ่งมี รายการสินค้า เป็นอะไรบ้างอยู่ข้างหน้านี้ในคอลัมน์แรกนะคะ มีราคาบอกอยู่ นะคะ แล้วก็มีอัตราส่วนลด เดี๋ยวเราจะมาใส่สูตรว่า ลด 15% เนี่ย มันลดกี่บาท แล้วราคาหลังจากหักส่วนลดแล้วเหลือกี่บาท นะคะ เอาที่ ช่องแรกก่อนเลยนี่ การใส่สูตรจะต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมาย เท่ากับ นะคะ จำนวนเงินที่ลด คิดยังไงคะ เราก็จะเอามาจาก ยอดขาย ใช่ไหมคะ คูณกับ ส่วนลด ลดเท่าไหร่ลด 15% แบบนี้นะคะ ก็คือลดไป180 บาท แล้วช่องอื่นล่ะคิดยังไงก็คิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ auto fill ได้นะคะ สังเกตนะคะที่ช่องนี้ก็คือการนำ C3 คูณกับ D3 ใช่ไหมคะแล้ว auto fill ค่ะทำเครื่องหมายบวกดำลากลงมานะช่องนี้เป็นไงคะ ค่าในสูตรเปลี่ยนให้ทันที C4 คูณ D4 ช่องต่อไป C5 คูณ D5 ช่องต่อไป C6 คูณ D6 แล้วก็ช่องต่อไป C7 คูณ D7 ต่อไปนะคะมาดูราคาหลังหักส่วนลดคิดยังไง ราคาหลังหักส่วนลด ขึ้นต้นสูตรค่ะขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะต้องเอาราคาเต็มช่องนี้ มาลบออก กับส่วนลดที่เราคำนวณไว้เมื่อสักครู่ก็คือช่องนี้ นะคะคลิกที่ช่องไปได้เลยกด enter เหลือราคาหลังหักส่วนลดเท่านี้ นะคะช่องอื่นทำยังไงเหมือนเดิมค่ะ auto fill ทำเครื่องหมายบวกดำลากลงไปเลย มาดูค่าในเซลล์ที่เปลี่ยนไปนะจาก C3 ลบ E3 ลองเลื่อนดู เห็นไหมคะ การ Auto Fill นอกจากจะ fill ค่าต่างๆแล้ว สูตรก็สามารถที่จะ Auto Fill ได้เช่นกันนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดขายหนังสือประจำเดือนธันวาคมนะคะ มีชื่อหนังสือที่ขายไป ขายไปกี่เล่ม แล้วก็ราคาเล่มละเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ายอดขาย เราขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ที่ช่องราคารวมค่ะ เราก็จะใส่สูตร การใส่สูตรขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ราคารวมคิดยังไงคะ เราก็ต้องเอาจำนวน แล้วก็คูณกับราคาต่อเล่ม ราคาเล่มละ 50 บาท ขายไป 2,530 เล่ม ก็เอามาคูณกัน ขึ้นเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หมายความว่าไงคะ แสดงผลไม่พอนะคะ เราไม่ได้พิมพ์อะไรผิดพลาดนะ แต่มันแสดงผลไม่พอ แสดงผลไม่พอช่องทำไงคะ ก็ขยายช่องนะคะ ช่องต่อๆไปคิดเหมือนกันไหมคะ คิดเหมือนกัน เอา2ช่องนี้มาคูณกันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ auto fill นะคะ auto fill ไป auto fill ไปนะคะ มันก็จะคัดลอกทั้งสูตรแล้วก็รูปแบบจากช่องนี้ที่เป็นสีฟ้าก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เราก็มาตกแต่งของเราเองใหม่นะคะมาดูต่อนะคะ มาถึงตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการหาราคารวมทั้งหมดก็คือเอาช่องพวกนี้มาบวกกัน ทำยังไง ขึ้นต้นสูตร ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะ เราจะคลิกทีละช่องแล้วก็มาบวกกัน แบบนี้ ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีหนังสือสัก 50 เล่มล่ะ ทำยังไง เราจะมาคลิกบวกแบบนี้นอกจากจะเสียเวลาแล้วอาจจะคลิกพลาดด้วยก็ได้นะคะ วิธีการบวกข้อมูลเป็นช่วงๆ เราจะไม่มาคลิกคลิกคลิกทีละช่องแบบนี้นะคะ แต่เราจะใช้สูตรนะคะ การบวกก็คือการ sum พิมพ์ขึ้นต้นสูตรเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ sum sum อะไรล่ะ sum ตั้งแต่ช่องไหนถึงช่องไหนเราก็พิมพ์ไปแบบนี้นะคะ เครื่องหมายโคลอนนะคะ เป็นตัวบอกช่วง หมายความว่า sum หมายความว่าบวก บวกตั้งแต่ D3 ไปจนถึง D7 นะคะ บวก D3 ถึง D7 อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างการใช้ฟังก์ชัน sum นะคะ หรือสูตรการบวกนักเรียนอาจจะคลิกที่เครื่องหมายซิกมาที่อยู่บนริบบอนในแถบหน้าแรกนี้ก็ได้นะคะ เป็นการใส่สูตรหาผลรวมอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ ลองกดดูได้เลย เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นสูตรมาเหมือนกับที่เราได้ทดลองพิมพ์ไปเมื่อสักครู่ sum บวก บวกอะไรถึงอะไร รูปแบบก็คือเหมือนกันนะคะ ระบุเซลล์ที่ต้องการจากไหนถึงไหน บวกจากไหนถึงไหนใช้เครื่องหมายโคลอนนะคะ จาก C3 ถึง C7 แบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นการคำนวณแบบล็อกเซลล์ล็อกยังไงเดี๋ยวมาดูก่อน ที่หน้านี้นะคะก็จะเป็นยอดขายหนังสือ เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ราคาคงที่ก็คือทุกเล่มราคา 39 บาทนะคะ เราต้องการหาราคารวมทำยังไง ขึ้นต้นสูตรก็ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เท่ากับอะไร คูณอะไรคะ เท่ากับจำนวน คูณด้วยราคา ใช่ไหมคะ กด enter ค่ะ นะ ลอง auto fill นะคะ เป็นไงคะ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าผิดพลาดนะคะ ค่าไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องยังไง เดี๋ยวเรามาดูค่าที่มัน auto fill ให้กับเรานะ ที่ช่องนี้นะคะก็คือการคำนวณ C8 คือช่องนี้นะคะ คูณอยู่กับ C6 แล้วเมื่อเรา auto fill ช่องถัดมา มันก็จะเลื่อนลงไปใช่ไหมคะ กลายเป็น C9 คูณ C7 แบบนี้ เดี๋ยวกลับไปดูตัวอย่างเก่าอีกสักครั้งนะคะ ที่หน้านี้เห็นไหมคะ D3 คูณ C3 เมื่อเรา auto fill ช่องต่อไป D4 คูณ C4 D5 คูณ C5 มันก็จะเพิ่มค่าเซลล์ให้อัตโนมัติ ก็คือเป็นการเลื่อนเซลล์ลงมา ใช่ไหมคะ ที่หน้านี้ก็เหมือนกัน เห็นปะ C8 C6 C9 C7 แต่พอช่องนี้มันเลื่อนลงมาแล้วมันถูกไหมคะ ไม่ถูก เพราะว่าเราจะต้องการคูณกับช่อง C6 ตลอดเวลา เราไม่ได้ต้องการให้ C6 เลื่อน ใช่ไหมคะ แบบนี้เราจะต้องทำการล็อกเซลล์นะคะ มาที่เซลล์แรกก่อนนะคะ เราต้องการล็อกเซลล์ไหน ล็อกเซลล์นี้ราคา 39 บาทตายตัวนะคะ การล็อกเซลล์ให้ใส่เครื่องหมาย string หรือเครื่องหมายดอลลาร์นะคะนำหน้าเซลล์แบบนี้ ล็อกคอลัมน์ C แล้วก็ล็อกแถวที่ 6 ด้วย เพราะฉะนั้นช่อง C6 ก็จะถูกล็อกไว้นะคะ ลอง auto fill ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ C8 คูณ C6 C9 คูณ C6 C10 คูณ C6 ช่องที่เราล็อกไว้ก็จะเป็นค่าเดิมไม่ถูกขยับนะคะ แบบนี้คือการล็อกเซลล์นะคะ การหาผลรวมทั้งหมด ลืมไปยังคะ ไปที่ ปุ่ม ผลรวมอัตโนมัติที่เป็นรูปซิกมาที่อยู่บนริบบอนนะคะ หรือพิมพ์ สูตร sum ลงไป sum อะไรถึงอะไร ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ากรอบที่มันเลือกให้เราถูกต้องไหมนะคะ นอกจากการคำนวณแล้วนะคะ โปรแกรม Excel ก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะคะ เช่น ฟังก์ชันแปลงจำนวนเงินเป็นตัวอักษรนะคะ ขึ้นต้นสูตรเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะคะ เท่ากับอะไร BahtText เห็นไหมคะ มันขึ้นตัวช่วยมาให้เราด้วย ต้องการแปลงอะไรเป็นเงินบาทตัวอักษรเงินบาท BahtText นะคะ ให้ใส่ตัวเลขลงไป ซึ่งตัวเลขนั้นเราเอามาจากไหนคะ เอามาจากเซลล์นี้ก็คลิกไป เอา D13 มาแปลงเป็นตัวอักษรเงินบาท เห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการเชื่อมข้อความอื่นๆลงไปร่วมด้วย เช่น ครูอยากให้มันอยู่ในวงเล็บนะคะ ก็ทำได้นะคะ สิ่งที่เราจะเอามาเชื่อมนะคะ ข้อความที่เราต้องการเอามาเพิ่ม ก็ให้พิมพ์ในเครื่องหมาย คำพูดนะคะ เครื่องหมายคำพูดหรือเครื่องหมาย double quote นะคะ เท่ากับอะไร เครื่องหมายคำพูดที่เราต้องการเชื่อม ครูต้องการเชื่อม วงเล็บ นะคะ เพราะฉะนั้นวงเล็บก็จะครอบอยู่ ระหว่างBahtText ที่เราแปลงมาได้นะ การเชื่อมข้อความให้ใช้เครื่องหมาย and แบบนี้นะคะ วงเล็บปิดก็เชื่อมด้วยเครื่องหมาย and ข้อความอยู่ในเครื่องหมายคำพูด วงเล็บปิด นะคะ BahtText คือข้อความภาษาไทยที่เราได้ ข้อความอื่นๆที่เราต้องการเอามาร่วมด้วย ก็ให้แต่ละข้อความนั้นอยู่ในเครื่องหมายคำพูด และใช้เครื่องหมาย and เชื่อมนะคะ แบบนี้ มาดูตัวอย่างงานต่อไปนะคะ นี่ เราจะมาหาคะแนนรวมของคะแนนเก็บกัน ยกตัวอย่างนะคะ การหาคะแนนรวม ทำไงคะ เหมือนเดิมใช่ป่ะ กดไปที่ เครื่องหมายซิกมาหรือจะพิมพ์สูตร sum เองก็ได้ จะ sum อะไรล่ะนี่ sum ตั้งแต่คะแนนในช่องใบงานที่ 1 จนถึงช่องใบงานที่ 10 หรือ E4 ถึง N4 นั่นเองนะคะ E4 ถึง N4 นะคะ เสร็จแล้วทำไงคะ Auto Fill เลยได้ไหม ได้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นการ บวก ใบงานที่1ถึง10 เช่นกันนะคะ การใช้ฟังก์ชัน sum นะ เราจะ sum จากข้างบนจากซ้ายจากขวาตรงไหนก็ได้ แล้วก็เอาเมาส์ลากครอบช่วงเซลล์ที่เราต้องการนะคะ ทีนี้เราได้คะแนนเก็บและได้คะแนนรวมทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองหา ดูว่าคนไหนได้คะแนนน้อยที่สุดมากที่สุดค่าเฉลี่ยแล้วก็จำนวนนับกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ฟังก์ชันต่างๆดู เดี๋ยวครูพิมพ์ไปก่อนแล้วกันนะคะ คะแนนต่ำสุด คะแนนสูงสุด คะแนนเฉลี่ย จำนวนนักเรียนนะคะ การหาค่า ต่ำสุดนะคะ ค่าต่ำสุด ก็คือการใช้ฟังก์ชัน min min แปลว่า ต่ำสุดนะคะ ย่อมาจาก minimum นะคะ ต่ำสุด พิมพ์ไปเลย ขึ้นต้นสูตรใช้เครื่องหมายเท่ากับ min นะ มันก็จะขึ้นตัวช่วยมาบอกว่าสิ่งที่เราต้องใส่ไปคืออะไร เราต้องการหาค่า min จากไหนล่ะ จากช่วงนี้ นี่คะแนนต่ำสุดของคะแนนนักเรียนครูทั้งหมดนะคะ พิมพ์ไปเลย min ตั้งแต่ O4 ถึง O13 O4 ก็คือช่องนี้ ช่องของคนที่ 1 นะคะ ไปจนถึงคนสุดท้าย O13 แสดงว่าคะแนนต่ำสุดคือ 62 จริงไหม นักเรียนก็ลองเช็คดู โอเค นะ มาดูต่อ min minimum ต่ำสุด สูงสุดก็คือ maximum เราจะใช้ฟังก์ชัน max ในการหาค่าสูงสุดนะคะ ขึ้นต้นสูตรเท่ากับ max หาตั้งแต่ค่าไหนถึงค่าไหนล่ะ เราก็เอาเมาส์ลากครอบไปเหมือนเดิมนะคะ Max แบบนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยภาษาอังกฤษว่าไง Average นะคะ เท่ากับ Average ต้องการหาค่าเฉลี่ยจากช่วงไหน แบบนี้จำนวนนักเรียนจำนวนก็คือการนับว่ามีทั้งหมดกี่ค่า นับ ภาษาอังกฤษก็คือ count เราได้แล้วคะแนนต่ำสุดสูงสุดเฉลี่ยแล้วก็จำนวนนักเรียนนะคะ ต่ำสุดก็คือการใช้ฟังก์ชัน min สูงสุดก็คือการใช้ฟังก์ชัน max ค่าเฉลี่ยก็คือการใช้ฟังก์ชัน average แล้วก็การนับใช้ฟังก์ชัน count นะคะ รูปแบบของการใช้ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกับการใช้ฟังก์ชัน sum ก็คือระบุชื่อฟังก์ชันนะคะค่าที่เราต้องการเอามาใส่ในฟังก์ชัน ช่องไหนถึงช่องไหน เราก็จะใช้เครื่องหมายโคลอนในการกำหนดช่วงแบบนี้นะคะ มาดูต่อนะคะการเชื่อมข้อความเข้าด้วยกันนะ อย่างเช่นครูต้องการรวมช่องชื่อกับนามสกุลนะว่าช่องนี้มีชื่อและนามสกุลรวมกันคืออะไร ตอนนี้ช่องชื่อกับนามสกุลของครูแยกกันอยู่นะคะ การรวมช่องรวมค่าที่เป็นข้อความเข้าด้วยกันนะคะ ขึ้นต้นสูตรเครื่องหมายเท่ากับรวมช่องไหนล่ะ รวมช่องนี้ เชื่อมข้อความใช้เครื่องหมายอะไรคะ and รวมกับช่องไหน ช่องนามสกุล เห็นไหมคะอยากให้มันมีเว้นว่างระหว่างชื่อกับนามสกุลทำยังไง ก็เชื่อมข้อความเข้าไปอีก and ข้อความอยู่ในเครื่องหมายคำพูด เว้นว่างก็คือการเว้นวรรคนะคะ แบบนี้ เชื่อม ชื่อ เว้นวรรค แล้วก็เชื่อมนามสกุลนะคะ สามารถที่จะ auto fill ได้เช่นกัน ทีนี้มาดูต่อนะคะ ใน Excel เนี่ยนอกจากการคำนวณแล้วนะคะ ก็ยังมีการเรียงลำดับนะคะ อย่างเช่นครูต้องการทราบว่าคะแนนสูงสุดจนถึงต่ำสุด เรียงลำดับยังไงนะคะ เราก็เอาเมาส์ลากครอบช่วงเซลล์ที่เราต้องการเรียงลำดับนะคะ แล้วก็มาที่แถบข้อมูลนะคะ แล้วก็หัวข้อเรียงลำดับตรงนี้นะคะ ต้องการเรียงลำดับตามคอลัมน์ไหนล่ะ คะแนนของครูคือคอลัมน์ไหนคะเนี่ย O เรียงจากมากไปน้อยหรือว่าอะไรเราก็เลือกจากมากไปน้อยเนาะอยากจะรู้ลำดับคะแนน 1 2 3 นะคะ กดตกลง เห็นไหมคะ มันก็จะทำการเรียงลำดับให้นะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ทดลองใช้สูตรเบื้องต้นไปแล้ว เช่นการบวกลบคูณหาร การใช้ฟังก์ชัน Sum เพื่อหาผลรวม Min หาค่าต่ำสุด Max หาค่าสูงสุด Average หาค่าเฉลี่ย แล้วก็ฟังก์ชัน Count ในการนับเซลล์นะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้เรียงลำดับข้อมูลนะ ซึ่งการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยยังมีฟังก์ชันอีกเยอะเลย วันนี้เราก็เรียนแค่พื้นฐานไปก่อน เดี๋ยวในครั้งหน้านะคะ เราก็จะเรียนฟังก์ชันที่มันยากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ